เพื่อรับฟังการกล่าวรายงานและ
ใส่ตอนนี้ไม่โคเขาไปแล้ว
กล่าวเปิดกิจกรรมตามลำดับและขอเรียนเชิญ
ถ้าเขาพูดไปนะว่าหน้าซ่อมไม่โคไปใส่หม้อ
นายวิชิตวิสิตทวนชีพปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง
ง่ายนะ ใส่ง่าย
กล่าวรายงานวัตถุประสงค์และ การจัดกิจกรรม ต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญครับ
เรียนนายอำเภอขุนตาลประธานในพิธี กระผมนายวิสิทธิ์ทวนชีพปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง บิ๊กเดย์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้ ตามที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย โดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงราย ได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย จึงจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง บิ๊กเดย์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เพื่อสร้างการรับรู้เชิญชวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกไปลงคะแนนเสียงและสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้รับความรู้และเห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย สอง เพื่อรณรงค์และประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง รับทราบเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งด้วยการไม่ขายสิทธิ์ขายเสียงรวมถึงไม่กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง สำหรับการดำเนินกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง บิ๊กเดย์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายในพื้นที่อำเภอขุนตาลมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยสามสิบแปด คน โอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมผมขอเรียนเชิญนายอำเภอขุนตาลประธานในพิธีได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง บิ๊กเดย์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายในพื้นที่อำเภอขุนตาลในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง กำนันทุกตำบล ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง บิ๊กเดย์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายในพื้นที่อำเภอขุนตาลในวันนี้ จากการรับฟังการกล่าวรายงานนับว่าเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย อำเภอขุนตาล หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน นักเรียนนักศึกษา ประชาชน และกลุ่มมวลชนในพื้นที่อำเภอขุนตาล ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้น ก็เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนได้ไปใช้สิทธิ์และรู้จักหน้าที่ของตนเอง ในการเลือกคนดีเข้ามาบริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นับว่าเป็นโครงการที่ดี และเป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนทั่วไป ในการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งบิ๊กเดย์ในครั้งนี้ เป็นการขับเคลื่อนภารกิจของการเลือกตั้ง โดยมีประชาชนเป็นเป้าหมายสำคัญในการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง ในการเลือกตั้งผู้บริหารองค์กรองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เพื่อมาพัฒนาจังหวัดเชียงราย กับผมขอให้การจัดกิจกรรมในวันนี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งบิ๊กเดย์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายในพื้นที่อำเภอขุนตาล ณ บัดนี้
ครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณทางท่านอดิเรก ไกรไทยสงฆ์นะครับท่านนายอำเภอขุนตาลนะครับ